สิบนิ้วของกระผมขอพนมก้มกราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลทุกงวดนะครับผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมครับเลขสามตัวบนออกเก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปดเลขสองตัวล่างออกแปดศูนย์ แปดศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมครับเลขสามตัวบนออกเก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปดเลขสองตัวล่างออกแปดศูนย์ แปดศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมครับเลขสามตัวบนออกเก้าหนึ่งแปด เก้าหนึ่งแปดเลขสองตัวล่างออกแปดศูนย์ แปดศูนย์ฟังอีกครั้งนะครับ